เมื่อกี้ลบไปแล้วใช่ไหมพี่โก้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอเคได้ละ กว่าจะต่อได้แต่ละครั้ง Toyota Avanza วันนี้เมื่อกี้เราตั้งใจจะมารีวิวตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้ว คันนี้เป็น Avanza นะครับตัว Minor Change นะครับหน้าตาแบบนี้หลายคนอาจจะไม่เห็นนะครับปกติที่เห็นกันบ่อยๆจะเป็นโฉมปี 12 13 นะครับผมเป็นโฉมก่อนนะครับเป็นโฉม Gen ที่2เนาะมันจะมี Gen 1 Gen 2 ตัวนี้จะเป็น Gen ที่ 3 แล้วนะครับเป็นตัว Minor Change ปี 2018 แท้ๆนะครับผม ไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานนะครับตัวรถเป็นสีขาวแท้นะครับผม ล้อแม็กอลลอยนะครับผมลายใหม่เลยยางมิชลินนะครับผม ตัวนี้เป็นล้อขอบ15นะครับ สวยๆเลยนะครับผมที่สำคัญคันนี้เป็นตัว S Sport ด้วยนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม หลายคนกำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้นะครับตอนนี้ของ iCar ของเราก็มีอยู่2คันนะครับที่เป็น7ที่นั่งก็จะมี Toyota Avanza กับ Honda BRV นะครับผม นี่กำลังจะมีลูกค้าเข้ามาเที่ยวดูอยู่พอดีเลยนะครับ นะครับผมช่วงนี้รถของเราก็เข้ามาใหม่เยอะมากลูกค้าคอยดูอัปเดตหน้าเพจได้เลยวันนี้ผมโพสต์มิซูไป2คันราคาเร้าใจมาก คันหนึ่งเป็น สายซิ่งอีกคันหนึ่งสายลุย ผมเอาใจลูกค้าทุกแนวบอกเลย เป็นนี้ ต้องบอกว่าท่านใดที่กำลังมองหานะ2คันที่ผมโพสต์ไปก็ค่อนข้าง rare item นะคันที่2นี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเป็นออโต้โฟวิวแล้วก็เป็นกระบะตอนเดียวหายากมาก โอเคนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Avanza นะครับผมแล้วก็โอ้โหรถเก๋งพอมีนะ นี่ นิสสันจุ๊ก ยาริสนี่ กำลังล้างเก็บรายละเอียดกันอยู่นะครับผม สวยๆทั้งนั้น มาวันนี้เรามาดู Avanza กันนะครับ กลิ่นภายในหอมมาก Avanza คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับผมตัว S นะ ได้หน้าจอ Toyota จากโรงงานนะครับผม มีข้อพวงมาลัย คาร์บอนแล้วก็ Toyota ให้เรียบร้อยนะครับสวยๆเลย เรือนไมล์ของเขานะครับจะเป็นหน้าปัดสีฟ้านะครับเป็นตัว Minor Change นะครับเรือนไมล์จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ และหน้าจอบอกเลขไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็แอร์แบ็กคู่นะครับ มีกล้องถอยปะ มีกล้องถอยในตัวนะครับผม โอเคชัดเจน ตัวนี้เป็นตัว S นะครับผมตัวท็อปแล้วนะครับผม ต้องบอกได้รถปีใหม่นะไมล์ผมถือว่าไม่เยอะนะเพราะรถของเรารับประกันไมล์แท้ทุกคันนะครับ เลขไมล์ 103,000 กิโลเท่านั้นนะครับปี 2018 แท้นะครับผม ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน คันนี้มาเกียร์ออโต้นะครับภายในคุมโทนดำนะครับแล้วก็มีแอร์2ตอนนะครับมีแอร์ตอนด้านหลังให้ด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวพามาดูรีวิวห้องเครื่องกัน กระจกไฟฟ้านะครับผม4บานนะครับผมซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับเพจสวยเลยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานหมดนะครับ นี่ให้ดูกันนะครับผม เส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับโลโก้บาร์โค้ดแผงกันความร้อนจากโรงงานหมดนะครับผมรอยแต้มห้องเครื่องอยู่ครบทุกจุดนะครับผม เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี นะครับผม4สูบเรียงนะครับผม จัดไป ในราคา 399,000 บาทเท่านั้นนะครับผม รบกวนขอแอดมินจำเป็น ในห้อง บอกผู้ใดก็ได้เป็นแอดมินให้หน่อย โอเคนะครับผม เราขอแอดมินจำเป็นนะครับช่วยปักหมุดให้หน่อยนะครับกับค่างวดเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นตัวรถปี 2018 แท้สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับกับเราผมจัดให้เลยฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง เอาแบบนี้เลย 399,000 บาทค่างวด 6,000 กว่าได้ป.1 ยางมิชลิน4เส้นแล้วยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับผมตัวรถเป็นสีขาวแท้ สวยๆเลยและที่สำคัญเป็นรถ7ที่นั่งนะครับรถอเนกประสงค์ราคานี้ เป็นตัว Minor Change ด้วยรับรองไม่มีให้เห็นบ่อยๆนะครับโฉมนี้ สวยครบจบแน่นอนนะครับกับ Toyota Avanza นะครับผม คันนี้ 1.5 S Sport ปี 2018 Minor นะครับผม สีขาว จากโรงงาน เดิมๆสวยๆนะครับเรารับประกันตัวถังรถของเราทุกคันนะครับห้องเครื่องเอี่ยมมากนะ นี่นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม ไฟตัดหมอกตรงรุ่นจากโรงงานนะครับผม หน้าของตัว Minor Change เขาสวยนะดูดีดูคมด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องแอดมินได้นะครับผมแล้วก็สามารถนัดเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับ รถของเรานะครับตอนนี้มีให้เลือกเยอะมากนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปนะครับรถเก๋งก็โอ้โหผมเอาเข้ามาเยอะพอสมควรนี่มาด้า คันนี้เคยไลฟ์ไปแล้วนะครับนี่ที่ว่าจะเปลี่ยนยางใหม่ให้4 เส้นผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวน็อตไม่สวยเดี๋ยวเปลี่ยนน็อตให้ใหม่ นี่ยางใหม่4 เส้นนะ Mazda 2 Skyactiv นะครับผมสีเทาแลมโบ BM เดี๋ยวพรุ่งนี้รอส่งมอบลูกค้าแล้วคันนี้ฮอตมากลูกค้าตามจีบเยอะมาก 330e M Sport นะครับผม มีนะครับผม BM เราจะเหลืออีกคันหนึ่งนะครับนิสสันคิกนะครับเรามีอันติสนะครับโฉมหน้า Minor Change ผมก็มีนะนี่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยล้างไม่ทัน โอเคนะครับผมมียัน FD2 เก็บไว้เป็นความลับก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลัง นี่นะครับผมวันนี้ก็ฝาก Toyota Avanza นะครับ 1.5 S Sport Minor Change หรือว่าปี 2018 แท้นั่นเองนะครับกับราคารถเพียง 399,000 บาทนะครับน้องมีปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับผ่อนเริ่มต้น 6,700 กว่าบาทราคานี้ฟรีประกันภัยชั้น 1 ทันทีนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับก่อนออกรถเราแถมเช็คระยะเข้าศูนย์ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับผม กุญแจรีโมทมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับคันนี้ สวยงามมากมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับผม เขาจะได้ตัว S Sport เขาจะได้ชุดสเกิร์ตมาจากโรงงานนะครับผมมันจะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะครับส่วนกันชนหน้ากับกันชนท้ายมันจะรับกับตัวรถอยู่แล้วนะครับมันจะ ไม่มีสเกิร์ตเสริมมันจะไม่มีสเกิร์ตเสริมแต่ว่าตัวกันชนมันจะรับกับสเกิร์ตข้างพอดีนะครับผม เนี่ยนะครับดูรูปทรงเขา ล้อเป็นล้อแบบคล้ายๆลายใบพัด หล่อมาก 399,000 บาทนะครับผม นี่นะครับของเราก็ โซนรถกระบะนะครับผมนี่ แต่ว่าอยู่ที่ใหม่เยอะเลย อันนี้เป็น Ford Ranger นะครับตัวนี้เป็น XL Plus นะครับผม 379,000 บาทเดี๋ยวมีราคาโปรโมชั่นให้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับผม หล่อๆเลย นะครับผม D-Max X Series Titan 4 Wheel นะครับ Titan 4 G Auto ตัวนู้นเราขายไปแล้วนะครับสัญญาเพิ่งผ่านเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีคันนี้นะครับเป็นตัวโฉมใหม่ แล้วผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆอีกคันหนึ่งนะครับเป็นเกียร์ออโต้4 Wheel โฉมใหม่นะครับเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวกระบะแคปมีเข้ามาอีกเยอะนะครับผมนี่ Revo 4ประตู Z Edition นะครับ Navara นะครับผม D-Max X Series มี2โฉมเลยนะมีโฉมหน้า Stealth กับโฉมพารานุภาพมี2เลย แล้วก็ในส่วนของ MG นะครับเรามีเข้ามาใหม่เป็นตัว PHEV นะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับโฉมใหม่ล่าสุดปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลนะครับผม เดี๋ยวเราพาโฉบเพราะว่าแสงมันสวยแล้วตอนเย็น นี่นะครับผมไททัน ยังไม่ได้ล้างเลย โฉมใหม่นะจ๊ะเกียร์ออโต้ หล่อมากชุดแต่งรอบคัน ยางดอก AT นะครับล้อเบิดใหม่ เป็นล้อลายคอร์สนะตรงรุ่นเลยอะล้อลายตรงรุ่นของมิซูเขาเลยอะ MG PHEV โฉมใหม่ล่าสุด สวยงามมากคันนี้เลขไมล์ 10,000 กิโลรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับผมแล้วก็ HS ก็มีถ้าอยากได้ราคาเบาลงมาเราก็มี HS ให้นะครับผม โอเคนะครับก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสนใจรถอะไรนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ บางทีอาจจะยังไม่ได้ลงหน้าเพจแต่ว่ารถอาจจะเข้ามาในสต็อกแล้วนะครับลองถามน้องแอดมินก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเลย เนี่ยขนาด บางคันนะครับรถยังไม่มาล้อมารอ เราเตรียมพร้อมให้ลูกค้านะเนี่ยล้อมารอแล้วเนี่ยอันนี้เป็น Revo Cab นะครับผม ปี19ตัว J Plus ล้อ GR นะครับ ล้อมารอแล้วเนี่ย โอเคนะครับผมก็ฝากไว้นะครับผมวันนี้เป็น Avanza นะครับผม 1.5 S Sport Minor Change ปี 2018 กับราคา 399,000 บาทนะครับผม ถ้าไม่รับประกันภัยชั้น 1 ลดทันที 14,000 บาทนะครับราคารถจะเหลือเพียง 385,000 บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสวัสดีครับผม